สารสกัดธรรมชาติรูปแบบเจลอูมิกับฮาร์ทอูมิก็จะมีสารสกัดที่ชื่อว่าฟูคอยแดนค่ะฟูคอยแดนก็สกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกสีน้ำตาลแต่ช่วยฟื้นฟูภายในแต่ระบบเลยบางท่านบอกว่าเหลือเวลาแค่หนึ่งเดือนหมอบอกจะให้ฟอกไตทำอย่างไรดีนอกจากการคุมอาหารให้ถูกต้องแล้วการทานสารสกัดรูปแบบเจลก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งเหมือนการขึ้นทางลัดทางด่วนนะทานอูมิอย่างเดียวได้ไหมไหนที่สะดวกเนาะเราก็จะแนะนำเรื่องของ HRT หรือว่าฮาร์ทซองสีเหลืองร่วมด้วยเพราะว่าไตกับหัวใจเป็นเรื่องเดียวกันนะคะเชื่อมโยงกันค่ะใครที่เป็นโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังในระยะท้ายๆหัวใจก็จะมีปัญหาด้วยรวมถึงท่านที่ต้องฟอกไตนะคะยิ่งมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจเลยค่ะให้ต้องดูแลหัวใจไปด้วยคนที่เป็นโรคไตไตเสื่อมไตวายเรื้อรังก็มาจากเบาหวานความดันไขมันซึ่งก็เป็นโรคของหลอดเลือดนะคะโรคหลอดเลือดนั้นก็ไปทั้งตัวค่ะคือหัวใจเองก็จะมีปัญหาด้วยการที่เราดูแลทั้งสองส่วนนั้นทำให้สุขภาพของผู้ป่วยนะคะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นคุมอาหารได้มีสารอาหารที่ดีไปช่วยร่างกายแล้วบางท่านเร็วมากเลยที่เห็นค่าไตนะคะที่ขยับขึ้นการดีขึ้นค่าไตดีขึ้นค่ะระยะเวลาที่จะดีขึ้นจะเห็นผลไม่เหมือนกันและหลายท่านเลยถามว่าแล้วไตจะขยับขึ้นไปที่เท่าไหร่อันนี้ก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันจริงๆค่ะท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อรดาเข้ามาได้เพื่อพูดคุยกันนะคะเพราะว่าเราอาจจะต้องสอบถามนิดนึงว่าโรคไตจากอะไรนะคะสาเหตุของแต่ละท่านไม่เหมือนกันสาเหตุนะคะคือโรคร่วมแล้วก็ร่างกายของแต่ละท่านนะคะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นระยะเวลาก็จะไม่เหมือนกันเช่นกันค่ะเพื่อนท่านไหนที่อยากจะรู้รายละเอียดนะคะว่าจะดูแลตัวเองอย่างไรได้บ้างก็สามารถที่จะส่งผลตรวจเลือดนะคะถ่ายชัดๆเลยแล้วก็ส่งมานะคะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆในการดูแลสุขภาพก่อนใครนะคะ